ไคปิรินญ่า เบาลีวา
บุเลวาติเย่ สำเนียงแบบเนี้ยไปสมัครงานร้านยาดองนะ ขอบคุณน่ะเป็นไหม
ทำไมต้องขอบคุณ ก็หายกัน
หายเรื่องอะไรอะ
ก็ที่คุณ จูบอะ
แบบนั้นไม่เรียกว่าจูบอะ
เรียกดิก็ปากคุณโดนปากผมอะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าจูบจริงๆเป็นไง จะทำให้ดู
เฮ้ย
ออเดอร์โต๊ะ วี ไอ พี ครับ
ครับ